สวัสดีท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม เราก็มาดูสถานที่มาดูสิ่งรอบตัวก่อนนะท่านผู้ชม รวมทั้งอุโบสถหลังสวยๆที่เขาทำเสร็จใหม่ๆนะท่านผู้ชมเนาะ สวยนะท่านผู้ชม แอดมินเคยไปหลายวัดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แต่วัดที่เนี่ยสวยจริงๆนะท่านผู้ชม อลังการมากๆเลยนะท่านผู้ชม อาจจะเป็นสีสันความวิจิตร สวยนะท่านผู้ชมเนาะ แปลว่าช่างที่นี่เก่งมากนะท่านผู้ชม สวยงามแม้จะเป็นสีสันนะท่านผู้ชมเนาะ ที่เขาเลือกสีมาทำนะท่านผู้ชม สวยมากๆนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้พระ เขาก็ทำ เขาทำอะไรท่านผู้ชม แอดมินก็เรียกไม่ถูกท่านผู้ชมเนาะ เขาก็พากันทำงานกันนะท่านผู้ชม จะมาเข็นทรายตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ รวมทั้งหินตรงนี้เนาะ ไปทำนะท่านผู้ชม เป็นบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ สวยนะท่านผู้ชม แอดมินไปหลายที่ละ แต่แอดมินชมว่าวัดเนี้ย สวยจริงๆนะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ กับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทองก็อยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวตามแอดมินเข้ามาเลยนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มา กับบรรยากาศสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาขอโชคขอลาภกันนะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็จะเป็นสถานที่ ของเด็กนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นศูนย์เด็กเล็กนะท่านผู้ชม ตรงนู้นนะคุณครูก็กำลังทำความสะอาดกันอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกันดีกว่านะท่านผู้ชม แอดมินก็โรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปก็มาดูคำบูชาของแม่ตะเคียนทองกันก่อนนะท่านผู้ชม เผื่อใครอยาก จะสวดคาถานี้นะ เพื่อคิดถึงแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม นี่คือคาถาบูชาแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะเข้าไปขอตัวเลขกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม ตามแอดมินมานะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม แอดมินโรยแป้งไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมแคปหน้าจอนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่ได้รูปนะท่านผู้ชม ยังไม่ได้รูปนะครับท่านผู้ชม แต่ใครเห็นตัวเลขตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารูปตัวเลขกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ยังไม่รูปนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ แต่ตัวเลขมันขึ้นนะท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชม ตัวเลขขึ้นเป็นสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เนาะ แอดมินยังไม่ได้รูปเลยนะครับท่านผู้ชม สองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะมารูปกันนะท่านผู้ชม เปิดตัวเลขมันเปลี่ยนนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุแม่ตะเคียนทอง ขอโชคขอลาภด้วยนะแม่เนาะ เมื่อกี้มองเห็นแล้วยังไม่ได้รูป แต่ตอนนี้มารูปดูอีกที ขอสองตัวตรงๆนะแม่นะ วันนี้ลูกก็เดินทางมา ก็มาประจำนะแม่เนาะที่นี่ แต่วันนี้ลูกก็มาขอสองตัวตรงๆนะแม่นะ ตัวไหนออกตัวไหน ตัวไหนไม่ออกอย่าปรากฏขึ้นมานะแม่นะ ก็ขอแต่ตัวที่มันออกในงวดประจำวันที่หนึ่งนะแม่นะ หนึ่งเดือนพฤศจิกาสองห้าหกสามนะ ขอสองตัวตรงๆนะแม่ มองไปก็เห็นเลขห้านะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เผื่อท่านผู้ชมทางบ้านมองเห็นตัวเลขนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ ไปไหนก็เห็นแต่เลขตัวนี้นะท่านผู้ชมวันนี้นะ หรือว่าเลขตัวนี้ตามหลอกหลอนแอดมินไม่รู้นะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เนาะ ตัวเลขมองเห็นอยู่สองที่นะท่านผู้ชม ครั้งแรกที่เรายังไม่รูปนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะมองเห็นเลขสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้เราก็จะมองเห็นเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม มองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เลขห้าอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะท่านผู้ชมเนาะห้าเจ็ดเจ็ดห้ารวมทั้งสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราเพราะเป็นมันช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย